อยากชวนเก็บตกนะครับ พอดีมีเพื่อนชาว ต่างชาติมาเขามาคุยเขามาสนใจการเมืองครับเขาก็ถามผม คือเราก็อัปเดตการเมืองกันเรื่อยๆ เขาถามผมว่า เออ ทำไมเขาไม่เข้าใจว่าทำไม พรรค เพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ย ถึงงัดกันแรงขนาดเนี่ย คือผมก็มานั่งคิดดูว่าแบบ จริงๆมันก็เกินไปกว่าที่ เราคิดไว้ไหมผมไม่รู้ว่าผมสำหรับผมเนี่ยก็มาถึงตอนนี้ผมรู้ว่ามันเกินกว่าที่ การต่อรองแบบ ปกติและไม่รู้พี่ถึกคิดว่าแบบมันเลย
ผมว่ามันจบไม่ได้นะ
นะครับ
ผมคิดว่ามันจบไม่ได้ละอย่างเช่นเรื่องสว
ซึ่งเขาคงไม่ตั้งใจให้มันมาไกลขนาดนี้ป่ะ
มันจบไม่ได้แล้ว คืออันนี้มันไม่ใช่แค่ เพื่อไทยกับภูมิใจไทยหรือสวสีน้ำเงิน
มีคนผสมลงด้วย
มันเข้าใจว่าถูกซัดว่ามันมีคนผสมโรง คือฝ่ายอมาตยาฝั่ง อนุรักษ์นิยมที่แบบว่าที่เกลียดคุณทักษิณมากๆเข้ามาผสมโรงด้วย
ครับ
แล้วในแง่ผสมโรงเนี่ย มันเกินจุดที่จะ
จะดึงเบรก
เกลี่ยเสียกันง่ายๆแล้ว
ครับ
เกินจุดดึงเบรกและเหมือนกับว่า อำนาจที่เป็นอยู่ในระบอบปัจจุบันเนี่ย มันกระจัดกระจายเสียจนว่าหรือขาดความใส่ใจเสียไม่มีใครมาดึงเบรก
ครับ
ไม่มีใครมาห้าม อันนี้น่าสนใจอยู่หลายคนก็มองว่าเอ้ย
อืม
มันก็ประหลาดดีใช่ไหมคุณดิวมาคุณอะไรกันมาแล้วมันทำไมมันมาโผล่แบบนี้
อืม
ไอ้ดิวนี่มันกลายเป็นว่าไอ้คนปีกหนึ่งมันล้อฟรี ยิ่งมาพูดถึงสองสสองสคือใครคนตาโตกันทั้งประเทศ
ครับ
ฮะเอ้า
ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลยนะครับสองสอเป็นใคร
ใช่ยังไม่มีใครรู้หรอกครับ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงดิวยังไงอะ ใช่ไหม
ครับ
อะไรเงี้ยเอ้าอันนั้นสอหนึ่งที่บอกเป็นนักธุรกิจก็ ดีๆกันอยู่ไม่ใช่เหรอเห็นตีกอล์ฟอยู่
ครับ
อะไร เอ้าแล้วอีกสอหนึ่งเอ้าแล้วดีก็ยังไงคือคนงงทั้งประเทศเห็นไหม แต่ทั้งหมดเนี่ยมันไปเลยจุดแล้ว คดีคุณยิ่งลักษณ์ตัดสินแล้ว
ครับ
ไม่ได้ตัดสินจบธรรมดาด้วย
อืม
ทิ้งชนวนไว้อีก
ครับ
กระทรวงการคลังต้องไปเรียกเก็บ
เก็บ
หมื่นล้านจากคุณยิ่งลักษณ์
อืม
ถ้าไม่เรียกเก็บไอ้พวกนั้นฮึ่มจะเอา157คุณอุ๊งอิ๊ง
ก็ 157 ครับ
มันไปแล้วนะมันถอยไม่ได้แล้วนะ
อืม
สว เล่นกันไปถึงงั้นน่ะที่แบบเนี้ย ถึงแบบโอ้โหนี่เรียกมาแล้วแบบเปิดแผลเปิดเผย
เนี่ยคลิปมาอีก <chuckles>
ใช่ไหมคลิปมาอีกอ่ะ
ผมฟังคลิปนะครับผมก็ว่า
ขำใช่ไหม
คนไอ้คนจูงใจเนี่ยก็จูงใจเก่งจริงนะ <laughs> คือเราฟังแล้วแบบโอ้
ไม่เอาพ่อไม่เอาแม่ต้องเอาเงินเนี่ย
<laughs> แบบว่าจริงแบบโอ้โฮ
คือทั้งหมดเนี่ย มันถอยไม่ได้แล้วนะ คุณถอยก็ คนก็ด่านะคุณถอยเรื่องสวก็ไม่ได้นะ
อืม
มันถอยไม่ได้มันต้องล่อกันจริงแล้วใช่ไหมจากที่เราคิดว่าเฮ้ย
อืม
เขาจะเกมการเมืองเขาจะไปตรงไหนกันอะไรเงี้ย คือผมคิดว่า เฮ้ยมันน่าคิดว่ะ ใช่ แล้ว ทั้งหมดเนี่ย มันก็เหมือนแบบ มันเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ครับ
เรามองไม่ออกเลยใน 2-3 เดือนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
อืมผมคิดว่าแบบว่า
ใช่ไหมคือ คุณทักษิณขึ้นศาล เดือนมิถุนา 1-2 เดือนกรกฎาค
ครับ
ม ว่าตามหลักกฎหมาย ศาลไม่น่าจะมีอำนาจที่จะมาไต่สวนเรื่องนี้
แต่เรื่องนี้
แบบไต่สวนเพื่อที่จะเอาคุณทักษิณ
แต่เรื่องนี้เขาไม่เคยว่าไม่ค่อยว่ากันตามกฎหมายเลยครับ
เข้าคุกใหม่ ใช่ แต่ว่ากันตามจรรยาบรรณของแพทย์ใช่ป่ะมันก็สับสนกันอยู่
<laughs>
ว่ากันตามจรรยาบรรณของแพทย์ผมก็คิดว่า แพทย์ก็ถูกแหละแพทยสภาก็ถูกแล้วนะ
ครับ
คือใครก็รู้ว่าป่วยทิพย์อ่ะ ใครก็รู้ว่ามันไอ้ประเภทแบบอะไรอ่ะ
อะฮะ
เดี๋ยวนะเอ็นเปื่อยยุ่ยอ่ะหัวเราะกันทั้งประเทศอ่ะ
เออครับ อืม
ใช่ไหม
ผมว่ามีปัญหาอย่างงี้ด้วยคือเอาแบบมองแบบคนธรรมดาทั่วไปใช่ไหมเราคือแต่ไหนแต่มาเราก็ไม่ได้ไว้ใจแบบ แพทยสภามากอะ <chuckles> พูดตรงๆใช่ไหมครับแต่พอแพทยสภามาเป็นอย่างงี้แบบว่า
ใช่แต่ว่า
อะไรของมันวะ
จะไปด่าว่าอะไรจะอะไรจะทำคือแล้วมันแยกยากด้วย เรื่องความชอบธรรมทางการเมืองก็มีปัญหาจริง แต่คนเห็นใจคุณยิ่งลักษณ์นะ
ครับ
คนเห็นใจนายกปูนะเห็นใจมากแต่กรณีคุณทักษิณนี่กลายเป็นแบบน้อยมากน้อยกว่าเยอะเลย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วไอ้คนที่เห็นใจนายกปูก็เปรียบเทียบด้วย นายกปูเป็นคนอดทนอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบนิ่งทำงาน ไม่ มาเฟียสตอบโต้ใคร <laughs> เหยียดคนอื่น
ครับ
มันมั่วไปหมดฮะการเมืองตอนนี้
เออครับตอนนี้มั่ว
มันสนุกสนานนะคือแบบ สนุกสนานแบบน่ากลัว
ครับ คือถ้ามองแบบเราดูซีรีส์อะโอ้โฮโอ้โฮสนุก
เราไม่รู้มันจะจบยังไง
แต่พอดีเราเป็นตัวละคร
เราเป็นเหยื่อในซีรีส์นั้น
ตัวประกอบ <chuckles>
เราเป็นตัวประกอบที่นั่งอ้าปากค้างแล้วก็รอดูว่าเฮ้ยมันจะเป็นอะไรวะเนี่ย
ครับ
เราจะบอกว่าเราจะเชียร์ให้เขาเคลียร์กันเหรอเดี๋ยวประเทศมันจะได้ไม่ชิบหายอะไรเงี้ย เราก็ไม่ใช่ครับ
ครับ
เราก็บอกว่า เราก็บอกมุมหนึ่งบอกว่า แล้วก็สมแล้วนี่ก็ดิว มันดิวในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อะ ดิวนี่มันเป็นดิวที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วมันแบบมันฝืนความเปลี่ยนแปลงฝืนธรรมชาติของแต่ละฝ่ายฝืนอะไรทุกอย่างหมด เนี่ย
อืม
มันถึงได้พังอย่างเงี้ย แต่พังแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันจะซวยกันหมดไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออันนี้มันพลิกไปพลิกมาผมก็ยังเคยแซวพรรคส้ม ช่วยแสดงท่าทีหน่อยสิว่าคุณจะเอาอยัางไงกับสถานการณ์นี้
ผมเคยคุยกับเพื่อนกันว่าการเมืองอย่างเงี้ยพรรคส้มไม่มีซีนเลย
มันไม่มีซีนคือมันอ้าปากค้างอยู่ตรงนั้นด่าเรื่องทุจริตเรื่องอะไรแล้วก็ถูกพวกแบกหาว่าเนี่ยเข้าข้าง
<laughs>
ทำไมไม่เล่นภูมิใจไทยมั่งอะไร
ครับ
คือมันพูดยากนะเป็นเราเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า เราก็กังวลนะว่าเราไม่อยากให้มันแบบไปสู่จุดที่แบบเดี๋ยวมันเกิดอะไรที่มัน ย่ำแย่เลวร้ายขึ้นมาอีกสมมติแบบรัฐประหารหรือการที่จะแบบว่า
ครับ
มันมีอีกแนวทางหนึ่งที่เขาไปคิดกันที่เขาปลุกกันมากเลยแบบ ยื่นศาลรัฐธรรมนูญยุบสสสวที่ผ่านงบประมาณอะไรน่ะ
ใช้มาตรา144
อืม
ใช้มาตรา144ใช่ป่ะแต่ผมก็แซวว่า
ครับ
อ้าวแล้วมึงจะยุบฝ่ายค้านเขาได้ไงเดี๋ยวก็เหลือแต่ฝ่ายค้านสิ
<laughs>
<laughs> ฝ่ายค้านมันไม่ได้ผ่านนี่
ฝ่ายค้านโดนอีกข้อหาหนึ่งนะ
ฝ่ายค้านโดน 44สส
โดนยุบ ครับ
<laughs> คือผมก็คิดว่าเอ๊ะมันบ้ากันขนาดนี้เลยเหรอวะ ทำไมมันไม่ยอมรับว่าไอ้สิ่งที่เรากลัวมากที่สุดคือดีลนี้สำเร็จ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้จริงนะสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดคือดีลนี้สำเร็จ ดีลนี้สำเร็จก็คือ พรรคเพื่อไทย คล้ายๆกับว่า สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้สามารถอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้ คนเนี่ยลดละเลิกความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงท้อแล้วเว้ย ไม่มีอะไรแล้วคืออยู่อย่างเงี้ยอยู่ไปละโอเคมีกินมีใช้
ครับ
มีเขียนมีสังกะสี
<chuckles>
<laughs> แล้วเราไม่ต้องไปคิดเปลี่ยนแปลงอะไรอำนาจของระบอบที่มันกดทับอยู่อะ อำนาจของระบอบที่มันกดทับอยู่ก็จะประสบความสำเร็จในการทำให้ประชาธิปไตยมันลดต่ำลง แล้วก็คนที่จะคิดต่อสู้จะอะไรต่างๆมันก็อะไรเงี้ย
ก็ไปทำก็ไปใช้ชีวิตปกติ
ก็ไปหามาหากินกันมาอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดว่าถ้าดีลมันประสบความสำเร็จมันจะเป็นอย่างนั้นแต่เราก็คิดว่ามันฝืนธรรมชาติ
อืม ครับ
มันฝืนความเป็นจริงมันฝืนอะไรต่างๆเนี่ยฝืนกระแสฝืนความไปข้างหน้าของสังคม
อืม
เราก็คิดอยู่ว่า มันไม่น่าประสบความสำเร็จ
อืม
แต่มันก็ออกมาอย่างนี้จริงๆแต่เรามันออกมาอย่างนี้เราก็กังวลแล้วมันจะยังไงวะเนี่ย
คือยังไง แล้วพี่เอี่ยวนะครับคือ คิดไหมครับว่าไอ้ความที่แบบว่าเริ่มจากว่าจะเป็นเกมต่อรองกันอะไรเงี้ยมันจะ escalate ขยายตัวกันไปแบบว่าอาจจะถึงจุดที่ ต้องแตกกันจริงๆแล้วก็วุ่นวายขนาดนี้
คือช่วงแรกก็คงจะเป็นเกมต่อรองอย่างที่ว่าแหละผมว่านะแต่ผมคิดว่าอย่างนี้คือ ภาพใหญ่เนี่ย อันนี้ถ้า ถ้ามาจากแผนการของรัฐพันลึกอะไรที่เราชอบพูดกันจริงเนี่ยนะก็ถือว่าเขาเก่งนะประสบความสำเร็จคือเหมือนกับการสร้างสถานการณ์ให้มันวุ่นวายจนคนรู้สึกว่าการเมืองเนี่ยมันเละเทะ ระบบ การเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ไหวมันล้มเหลวมันไม่ฟังก์ชัน
ครับ
ล้มเหลวทุก แทบจะทุกมิติเลยอะไรเงี้ย คือสร้างความรู้สึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่จะนำไปสู่การเมืองอะไรบางอย่างเนี่ย มันยังไม่
ผมว่า อีกยากครับ
มันอีก step หนึ่งที่อย่างที่พี่ถึกพูดไป มันจะไปสู่การรัฐประหารเหรอมันก็ ไม่รู้จะใช่ไม่ใช่
ครับ
อะไรเงี้ยแต่แน่ๆคือเหมือนการ ทำลายความชอบธรรมการเมืองในระบอบประชาธิปไตยไปเรื่อยๆ อันนี้ผมยังคิดถึงตัวปฏิบัติการ <laughs> I.O. กองทัพอยู่นะที่ถูกเปิดเผยออกมา ถ้าเห็นจากสมมติถ้าข้อมูลนั้นเป็นจริงนะ อันนั้นมันคือบอกเจตนารมณ์บางอย่างเลยนะในการเคลื่อนไหวเนี่ย
อืม
มันสอดรับกับสถานการณ์เมืองที่คุณต้องการพยายามให้มันเละเทะให้คนเสื่อมศรัทธากับการเมืองแบบ อย่างเงี้ย การเมืองที่ ให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือกตั้ง นู่นนั่นนี่ แล้วประเด็นที่บอกว่าทำไมที่พี่ถึกบอกว่าทำไมไม่ปล่อยให้คุณทักษิณ ดีลสำเร็จแล้วก็ทำไปจนการเมืองเศรษฐกิจดีก็อยู่กันไปอย่างนี้เลย แรกๆเขาอาจจะคิดอย่างนั้นไง แต่ว่า เพราะคุณทักษิณเขา เรียกอะไร
เขาเป็นคุณทักษิณ
คือคุณทักษิณเนี่ยเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยความอหังกาแก
ครับ
เหาะเหินเกินลงกา อหังกาเกินเหตุแล้วลืมไปว่าในปีกของอนุรักษ์นิยมเนี่ย ศัตรูเก่าที่ไม่ไว้วางใจแกเนี่ยมีเยอะ เพราะฉะนั้นยิ่งแสดงอหังกามากๆเนี่ยนี่ไงมันถึงจุดที่พวกนี้เขาใช้เป็นจุดออกมาเคลื่อนไหวนู่นนั่นนี่ มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนเนี้ย ไอ้ระบบการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งทุกวันเนี่ยซึ่งมันเข้มแข็งมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะ กำลังถูกทำให้ อ่อนแออีกแล้ว
อืม
หลังจากที่คน เบื่อหน่ายเข็ดกับระบอบลุงหลังการรัฐประหาร57มาจนชัดเจนแล้วเนี่ย คุณกำลังพยายามสร้างอารมณ์อย่างนั้นขึ้นมาอีกแล้ว สร้างอารมณ์ที่ทำให้คนรังเกียจ การเมืองจากการเลือกตั้ง
อืม
แต่คุณจะนำไปสู่อะไร อันเนี้ยก็ยังไม่เจตยังไม่อยากจะโยงไปเนี่ยเหมือนกับที่คุณพยายาม ที่คุณเสนอการเปลี่ยนชื่อ เป็นพรรคคลังข้างที่เนี่ย
ครับ
ที่เปลี่ยนเป็นพรรคคลังข้างที่นะ
อืม
มันคือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าว่า เราต้องการพา ประเทศไปจุดไหนยังไง
ครับ
อันนี้เป็นประเด็น
อืม
ที่ผมคิดว่าน่ากังวลแต่ก็ไม่อยากให้จบ แบบนั้นนะเพราะผมคิดว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ย คนเขา เขาเก็ตกับไอ้ระบอบแบบเดิมมาแล้วไง
ครับ
<laughs> ถึงจุดหนึ่งถ้าบอกว่าที่ชอบพูดกันว่าคนไทยยังโกรธไม่พอ
เดี๋ยวจะโกรธหนักกว่านี้อีก
อืม
ผมว่าถ้าพยายามยังฝืนอยู่นะยังฝืนอย่างนั้นไปอีกอ่ะ ความโกรธเนี่ยมันจะถึงจุดที่พอก็เหมือนที่เคยพูดกันนั่นแหละว่าคุณ กาต้มน้ำที่มันเดือดร้อนมาเรื่อยๆนะแล้วคุณพยายามจะ
เดือดใช่ไหมครับ
กดฝาไม่ให้มีช่องระบายเลย
อืม
ถึงวันหนึ่งก็ คุณก็จะเบรกไม่อยู่
ครับคือผมว่าการเมืองในโหมดประมาณเนี้ย ก็เป็นโหมด autopilot ใช่ไหมคือ มันอาจจะพอไปได้ในวันที่แบบสมมติเศรษฐกิจมันดีหน่อยคือเราไม่ต้องทำอะไรเราได้5% 6%เลยครับแต่เพราะ ก็น่าคิดเหมือนกันว่ามันจากนี้ไปมันจะมีปัจจัยเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจ
อืม
เข้ามาด้วยเนี่ยคนเราจะเริ่มรู้สึกมากขึ้นมากขึ้นว่าแบบว่าโอ้โห ลำบากกันขนาดนี้แล้วด้วยแบบว่าการเมืองยังเป็นอย่างนี้นะคือผมว่าคนจะตั้งคำถามมากเลยคือ ผมเองก็ไม่เชื่อว่าคนจะกลับไปคิดถึง พลเอกประยุทธ์นะครับ
อืม
ไม่มีทาง
<laughs> นะครับแต่ว่าเนี่ยมัน เราก็ยังไม่รู้ว่าแบบพลวัตมันจะไปยังไงต่อ
คือ พวกอนุรักษ์นิยมที่เคลื่อนไหวเนี่ย พวกปีกนะโง่มาก
ครับ
เอาคุณทักษิณเป็นหนังหน้าไฟอยู่ กับพรรคเพื่อไทยเป็นหนังหน้าไฟอยู่ดีกว่าตัวเอง
ครับ
มันมีการเกิดมันมีการโค่นด้วยวิธีการนอกระบอบอะไรต่างๆแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเอาทหารเข้ามาไม่ว่าจะเอาอะไรแบบเนี้ยที่เขาชอบพูดกันเนี่ย กฎหมายพิเศษให้เป็นตั้งรัฐบาลพิเศษอะไรต่างๆเนี่ย ชิบหายครับ
ครับ
รับประกันครับ
อืมผมว่า
คือคุณมารับบาทาแบบสหะเลยครับ
เอาเข้าจริงรัฐบาลนี้ก็พิเศษแล้ว <laughs> แต่แม้ไม่งั้นมันเกิดขึ้นไม่ได้ครับ
นี่ ก็เละอยู่แล้ว
อืมครับทีนี้กลับมาเฉพาะหน้าหน่อยครับคือเริ่มมีคนวิเคราะห์ไปในทางว่า สุดท้ายแล้ว เพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ย น่าจะแตกกัน ไม่รัฐบาลนี้อย่างรัฐบาลหน้าเนี่ยน่าจะอยู่กันไม่ได้เนี่ยคิดถึงขนาดนั้นไหมครับ เพราะแต่เอาจริงๆ
เป็นไปได้
อืม
แต่ว่าหมายถึงว่ายังมีใบสั่งอยู่ไหม ถ้ามีใบสั่งก็ทุบกันได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ใบสั่งก็เริ่มไม่มีความหมายแล้วไง
อืม
มันเห็นตั้งแต่ตอนนี้แล้วมันไม่ต้องพูดถึงสมัยหน้าผมก็เลยงงว่า มันจะถึงสมัยหน้าไหมแล้วมันจะออกยังไงแต่ว่าเขาก็คงต้อง ไม่รู้เขาจะไปถึงจุดที่มันจะเกี้ยเสียกันตรงไหน ที่เรามองไม่ออกตัวเนี้ย
ครับ อืม
จะเกี้ยเสียแบบไหน
นึกไม่ออก
ทุบใครอะไรเงี้ยใครทุบใครใครต้องยอมใครระดับไหน
ครับ อืม แต่ไม่
คือผมคิดว่า เพื่อไทยที่ทุบเนี่ยคือ ทุบเพื่อแบบ ไม่ให้มีการ สกัดการที่จะเปลี่ยน มากลางศึกว่าเปลี่ยนอุ๊งอิ๊งเป็นอนุทินผมคิดอย่างนั้นนะ
ครับ
เนี่ยผมคิดว่าอันนั้นคือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการทุบเนี่ยมีความมีเป้าหมายตรงนี้
อืม
อย่างน้อยมันเพราะฉะนั้นการทุบเนี่ยอาจจะยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันอยู่ต่อไปแต่คุณจะไม่มีสว
คือ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณจะแบบอะไรคุณจะโดนคาดโทษ
อ๋อ อืม
คุณจะโดนอะไรอย่างเนี้ย
อย่างนี้แสดงว่ามันเฉพาะหน้ามากๆเลยครับเพราะว่าตอนแรกคนก็มองว่าแบบสวเป็นอุปสรรคต่อEntertainment Complex แก้รัฐธรรมนูญ หลายๆอย่างที่เพื่อไทยเขาคิดว่าเขาผลักไม่ได้ในเชิงนโยบายแต่ว่าตอนนี้ แคบลงมาอีกคือ เรื่องตำแหน่งแหละคือจะเปลี่ยนนายกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็กว้างนะมันก็กว้างหมายความว่าเขาก็ต้องทุบไม่ให้มีพลังอ่ะ
ครับ
เนี่ย ให้มีอำนาจต่อรองน้อยกว่าเพราะภูมิใจไทยมันมีสส70ครึ่งน้อยกว่ากันครึ่งหนึ่งแต่มันไปมีสว
อืม รออีกร้อย
138อย่างเงี้ย
ครับ <chuckles>
มันต้องทุบส่วนสวให้ได้ไง ทุบสวให้แตกไงมันถึงแบบว่าเพื่อไทยถึงกลับมามีอำนาจเหนือกว่า
ครับ ครับ
ผมว่านั่นคือสิ่งที่เขาต้องทำ
อืม ครับ
ถึงตอนนี้มันเห็นชัดแล้วว่าต้องทำ ไม่เกี้ยเสียกันไม่ลงละ
ครับ เมื่อกี้พี่ถึกพูดถึงสว138ครับเมื่อก่อนผมเป็นอาจารย์นันทนาแถลงข่าวว่าขอโทษรวมเสียงได้ไม่ถึง 20 ผมก็ว่าโอ้
เสียไม่ถึง
<laughs>
20เสียง
เป็นเอกภาพมาก
ครับ